พอดีช่วงเนี้ยมันเป็นกระแสเว็บไซต์การพนันพวกสแกมเมอร์ต่างๆ หวยที่เป็นรายวัน หวยหุ้น หวยน้ำมัน หวยลาว หวยอะไรไม่รู้แม่งเยอะแยะไปหมดเลย ความร้ายของเขาก็คือมันสามารถที่จะเอา source code ตรงเนี้ยไป deploy ได้เป็นร้อยเป็นพันเว็บไซต์เลย เราจะเห็นได้ว่าเว็บไซต์ที่เป็นการพนันออนไลน์เนี่ย มันจะมีpattern คล้ายๆกัน คนพัฒนาคนเขียนโปรแกรมเนี่ยอาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน การดีไซน์อะไรต่างๆ มันเหมือนกัน เขาสามารถที่จะแพร่กระจายได้เร็วมากๆ คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปปิดเว็บไซต์อันนี้แล้วเนี่ย เขาก็ยังสามารถที่จะเอา source code ตรงเนี้ยไป deploy กับอีกเว็บไซต์อันใหม่ได้อีกนะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะ สมัยนี้มันมีระบบคลาวด์นะครับเยอะแยะไปหมดเลย ใช้เวลาเพียงแบบ ผมตีไว้อย่างเก่งๆ ก็ประมาณสัก 1 ชั่วโมงนะ สามารถที่จะมีเว็บไซต์ใหม่ ให้พร้อมใช้งานได้แล้ว การทำเว็บไซต์การพนันนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ ถึงคุณจะปิดเว็บไซต์ไป เจ้าของเว็บไซต์การพนันเนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดอีกหนึ่งเว็บไซต์ได้นะครับ ภายในเวลาได้แบบรวดเร็วมากๆ บัญชีเนี่ยแน่นอนครับ เวลาที่เขาโอนเงินเงินดิจิตอลนะครับ หรือว่าช่องทางที่เป็น internet banking ต่างๆ อันไหนที่เป็นบัญชีม้า คุณต้องรีบไปปิด คนที่โดนหลอกนะให้เปิดบัญชีม้าเนี่ย อันเนี้ยคุณต้องระวังให้เป็นอย่างมากนะครับเขาจ้างคุณไม่กี่พันหรอก แต่ว่าคุณเวลาที่โดนจับขึ้นมาเนี่ย มันโทษค่อนข้างที่จะสูงนะ แล้วก็อาจจะถึงจำคุกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสกุลเงินที่เป็นดิจิตอลหรือบิตคอยน์เนี่ยผมว่าจับค่อนข้างยากนะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว เขาใช้การซื้อเป็น cash card แล้วคุณก็เติมเงินเข้าไป เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงมากๆ 15%ถึง 20%สมมุติว่าผมฝากไป100ผมจะถอนเงินออก ผมจะได้แค่ 80 บาท และอีก 20 บาทเนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ย หรือว่าถูกดำเนินคดีเนี่ย เราจะไปขอข้อมูลเขาไม่ให้นะครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่นะครับ ทั้งใต้ดินและบนดินที่เขาใช้ตรงเนี้ยมันมี transaction วันหนึ่งเป็นหลักพันหลักหมื่นล้าน ถ้าได้ข้อมูลจากเจ้าเนี่ยนะ เราสามารถที่จะตามติดตามนะครับ track แล้วก็เอาผู้ร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีได้ง่าย ๆ เลย ตอนเนี้ยเทคโนโลยีมันพร้อมหมดแล้ว ที่อยู่ของเว็บไซต์เนี่ยมันสามารถที่จะปลอมได้นะสวมรอย IP จากต่างประเทศได้นะ IP บาง type บางคลาสเนี่ยมันไม่สามารถที่จะติดตามที่อยู่ได้อย่างแท้จริงนะนี่ก็เป็นความยากเหมือนกัน ส่วนใหญ่นะครับ คนที่เขาเปิดเว็บไซต์การพนันออนไลน์เนี่ยเขาจะไม่ได้เอาเว็บไซต์เนี่ยตั้งอยู่ในประเทศไทยนะ ส่วนใหญ่เขาจะไปตั้งอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ หรือว่าในประเทศที่มีดินแดนไกลๆนะครับ เวลาตามสืบเนี่ยมันตามไม่เจอ ส่วน domain name ปกติมันจะมีชื่อผู้จด domain name เขาก็จะมีอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมด privacy ที่เป็นการปิดบังเจ้าของโดเมนอันนี้ก็สืบยากขึ้นมาอีก hostname หรือว่า IP ของ hostname ถ้าคุณไปตั้งที่ ต่างประเทศก็สืบยาก หรือถ้าเกิดคุณเอาสวมรอยเอา IP ปลอมที่เขามีขายเยอะแยะไปหมดนะครับ IP ปลอมที่มันไม่สามารถสืบต้นตอได้ เอามา mapping กับตัว hostname แค่นี้นะครับ คุณก็จะไม่สามารถหาต้นตอที่แท้จริงได้แล้วนะสำหรับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับเว็บไซต์การพนันอันนี้เป็นอีกหนึ่งขั้นนะที่ทางผู้ร้ายนะครับ หรือว่าอาชญากรเนี่ยเขาก็พัฒนาไปอีกหนึ่งก้าวเขามักจะนิยมใช้การบล็อกเป็นภายในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าชมเว็บไซต์ได้ อันนี้คุณบล็อกได้ถ้าเกิดคุณไปปิดต้นตอเซิร์ฟเวอร์จริงๆ อาจจะทำได้แต่ทำยากยากมากๆนะครับ นอกจากคุณได้ตัวการคนที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์จริงๆเนี่ย อันเนี้ยคุณจะสามารถที่จะปิดได้ แต่ถึงจะปิดยังไงนะ เว็บไซต์มันก็เปิดได้ภายใน 1 ชั่วโมงอะ่ะ เพราะมันมีชุด source code มี database มีฐานข้อมูลอะไรอยู่แล้ว มันง่ายมากๆสำหรับการเปิดเว็บไซต์การพนันนะสักเว็บไซต์หนึ่งหรือว่าสัก10เว็บไซต์สำหรับการสำรองเนี่ยมันง่ายมากๆ